ไปหาดทรายแก้วครับ
รถถังใช่เหรอมั่ว
อะไรอ่ะ
ปืนนี่เหรอ
ปืนใหญ่
บอกว่ารถถัง
รถถังเหรอ โรงเรียนชุมพลทหารเรือ เสียค่าบัตร มีเรือด้วย23จัดไป วันนี้ หาดทรายแก้ว เด็ด เด็ดลูก ถึงครับ ไหวเปล่า เล่นน้ำเหนื่อยเลยเล่นน้ำบ้าน เราถึงแล้ว หาดทรายแก้ว มานั่งนี้แหละ น้ำเป็นสีฟ้าเลย ดูดิ นี่เรามาปิกนิกแคมปิ้ง
ตอนนี้หาซื้ออะไรมาให้กินป๋านั่งกับลูกนี้ก่อนก็ได้ หัวไปหาเดินหาซื้อของ
ไปวิ่งลงไป อ้าวบีไม่ต้องเล่นอ้าว ไปหามามีบีไปหามามี
อะไรนะครับ
ใส่ไหม โอ้โห ใส่จริงๆ ใส่ป่ะใส่กว่าเมื่อวานป่ะ นี่เขาเรือลงแล้วนี่มีเรือด้วย
ว่าไปแล้ว
มีเล่นตรงนี้นะ
อยากคุยกับใครเหรอ
หาหอยด้วย
ฮะ
หาหอยเดี๋ยวเอากระป๋องมาเก็บหอย
เก็บหอย
ดี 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 ทำอะไรอ่ะ หาอะไรครับ น้องหาอะไร
หาปู
หาปูเหรอปูเป็นแบบไหน
กิน
อ๋อเป็นแบบนี้มีขา ใช่ไหม นี่แบบนี้ ไปเล่นกับหมามีไปเร็ว ไปเร็ว
ไปดูเนี่ย
มีเปล่ามีปูเปล่า
ดูเนี่ย
เดี๋ยวป๋าไปจับ เล่นตรงนี้นะ มากอ่ะ เล่นตรงนี้นะ ระวังถุงมือนะลูกอย่าตักใส่ถุงไม่เอา นี่นะ ป๋าไปเล่นน้ำ ไง อัปเดต นี่ฉันเอา ชาร์กมาด้วย โอ้น้ำใสมาก ไม่ลึกเนี่ยแค่นี้ยืนได้ดูดิ อันนี้ก็เป็นเขตห้ามเล่นเดินออกจากนี้ไป ลมเย็นด้วยแดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ มาแล้ว ให้กันมัน ฉันเจอมันแล้วฉันเจอแล้ว หนีเหรอ หนีเหรอ ไปตรงทุ่นนะตรงทุ่น ตรงนี้ไม่ลึก ตรงทุ่นมีปลาด้วยนี่ฉันเห็นปลาแล้ว นี่สองตัว ดำน้ำ นี่ไงนี่ ปลาเต็มเลยนี่ที่ไหน สัตหีบ
อะไรครับ
หาดทราย แก้ว ทางออกทะเลอ่ะ ไอ้ที่พีมา นี่อันนี้เป็นสาหร่ายนะ
จับคุณพ่อ
น้องอ่ะ ไม่ใช่ก็ต้องน้ำบึง น้ำเขื่อนอ่ะ มาน้องบีมาแล้ว มาแล้วไปเดินมาหาหมี มีปลาเปล่าบี ดูปลาดิมีปลาเปล่า มาหาปลาแล้วมาปลาจับปลาจับมันลึก
เมื่อไหร่ที่พี่ขอ
เล่นลอยหมดแล้วมั้ง
ฝั่งแล้วเหรอ
ขึ้นยัง ไปที่อื่นต่อไหม เออตรงนี้น้ำเย็น เย้ยกระแสน้ำเย็น เราไป ที่อื่นต่อ